เหรียญห้าบาทในหลวงรัชกาลที่เก้า สองปีพศที่มีราคา เป็นปีพศอะไรนั้น ไปดูพร้อมๆกันเลยครับ สวัสดีครับ ชื่อนนท์ ธนบัตรและเหรียญสะสมนะครับ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงเหรียญห้าบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่หายากเป็นอันดับหนึ่งและสอง เพื่อนๆหลายท่านก็คงจะรู้อยู่แล้วนะครับ ว่าเหรียญห้าบาทสองปีพศนี้มีราคา แต่ก็อาจจะมีเพื่อนๆบางท่านที่เพิ่งจะเริ่มสะสมเหรียญอาจจะยังไม่รู้ สำหรับเพื่อนๆที่รู้อยู่แล้ว ก็ดูไปพร้อมๆกันได้นะครับ เรามาดูข้อมูลไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เหรียญทั้งสองปีพศนี้ก็จะเป็นซีรีส์เก่านะครับ ขนาด ยี่สิบสี่ มิลลิเมตร น้ำหนัก เจ็ดจุดห้า กรัม เรามาเริ่มจากเหรียญอันดับที่สองก่อนนะครับ หายากผลิตน้อยอันดับที่สอง ก็จะเป็นปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก จำนวนการผลิต หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน เหรียญ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ สามร้อย ถึง ห้าร้อย บาท แต่ปกติแล้วสภาพผ่านการใช้งาน ก็จะซื้ออยู่ที่ราคา สี่ร้อย บาทนะครับ ถ้าเหรียญของเพื่อนๆไม่เยินจนเกินไป สภาพผ่านใช้ปกติ จะอยู่ที่ราคา สี่ร้อย บาทครับ ส่วนอีกปีพศหนึ่ง ซึ่งหายากและผลิตน้อยเป็นอันดับหนึ่งนะครับ คือปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ จำนวนการผลิต หนึ่งหมื่นหกร้อย เหรียญ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่พัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งหมื่น บาทก็จะเป็นเหรียญที่มีสภาพสวยงามนะครับ สำหรับเหรียญสภาพผ่านการใช้ ราคาก็ไม่ต่ำจาก สี่พัน บาทแน่นอนครับ ราคาก็จะขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญนะครับ ก็อยากจะให้เพื่อนๆระวังกันด้วยนะครับ เพราะเหรียญห้าบาทปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ มีการปลอมแปลงดัดแปลงออกมาเยอะมาก ด้วยการเอาเหรียญปีพศอื่นมาดัดแปลงให้ดูคล้ายปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ เพื่อมาหลอกขายนักสะสม มีทั้งแบบที่ปลอมไม่เนียนนะครับ ปลอมดูออก และมีทั้งแบบที่ปลอมขั้นเทพนะครับ แต่ถึงจะปลอมมาแบบไหน นักสะสมเขาก็ดูออกครับ เพราะการดูเหรียญปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ แท้ปลอม มีมากกว่า สิบ จุด ก็อยากจะแนะนำ ให้เพื่อนๆที่เพิ่งเริ่มจะสะสมนะครับ ลองศึกษาดูว่า เหรียญแต่ละชนิดราคามีปีพศไหนบ้างที่จำนวนการผลิตน้อย เพราะปีพศที่ผลิตน้อย ก็จะมีราคานะครับ และนี่ ก็เป็นช่องทางการติดต่อของผม นะครับชื่อ Facebook ชื่อนนท์ธนบัตรและเหรียญสะสม ไอ ดี ไลน์ เอ็น โอ เอ็น เป็นตัว N เล็กนะครับ เอ็น โอ เอ็น สอง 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 ห้า สอง หนึ่ง ก็ทักมาคุยกันได้นะครับหรือจะทักมาแลกเปลี่ยนความรู้กันเรื่องเหรียญก็ได้ครับ เป็นไงบ้างครับคลิปนี้ ถ้าชอบ ก็ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ